อย่าเพิ่งปล่อยพระหากท่านยังไม่ได้ดูวิดีโอนี้ สวัสดีครับ วิดีโอนี้เรามาพูดถึงพระหลักหมื่นที่มีโอกาสพบเจออยู่ในบ้านนะครับ พระที่กล่าวมาทั้งหมดนี้อาจจะอยู่ในบ้านของท่านก็ได้ ซึ่งหลายท่านก็ยังไม่ทราบนะครับว่าพระที่อยู่ในบ้านของเรานั้นเป็นหลวงพ่ออะไร เป็นรุ่นไหนและมีราคาเล่นหากันเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีพระอะไรกันบ้าง อันดับที่หนึ่งนะครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับเหรียญนี้ถ้าอยู่ในสภาพสวยๆนะครับราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเลยนะครับ อันดับที่สองนะครับเป็นเหรียญปกแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเหรียญนี้ถ้าเป็นผิวไฟแดงๆไม่ผ่านการใช้เลยนะครับราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่น บาทถึง สามหมื่น บาทเลยครับอยู่ที่สภาพและความสวยด้วยนะครับอันดับที่สามนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับปลุกเสกนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง สองหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับแล้วแต่ความสวยเช่นกันครับอันดับที่สี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โก่งธนูนะครับรุ่นนี้เนี่ยจะหาความสวยได้ยากครับส่วนมากจะผ่านการใช้มาแต่ถ้าเป็นพระที่สวยๆเลยเนี่ยราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่นห้าพัน บาทเลยครับ อันดับที่ห้านะครับเป็นพระเนื้อดินของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับราคาจะเริ่มต้นแล้วแต่ความนิยมเลยครับถ้าเป็นพิมพ์ที่นิยมพิมพ์ที่หายากราคาก็ ไล่ตั้งแต่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นไปปลายถึงหลักแสนก็มีครับ อันดับที่หกนะครับเป็นสิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ จำแนกได้หลายศิลปะนะครับเอาเป็นว่าถ้าเป็นของหลวงพ่อเดิมแท้ๆเลยเนี่ยราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทถึง สามหมื่น บาทถึง สี่หมื่น บาทก็มีนะครับแล้วแต่ศิลปะแล้วแต่ความสวยด้วยครับ อันดับที่เจ็ดนะครับเป็น หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สามหมื่น บาทครับ อันดับที่แปดนะครับเป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับปี สองพันห้าร้อยสิบห้า สภาพสวยๆนะครับราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่น บาทถึง สามหมื่น บาทนะครับย้ำนะครับว่าต้องสวยนะครับแต่ถ้าเป็นพระที่ผ่านการใช้ผ่านมานิดหน่อยหรือว่าเป็นพระที่หย่อนสวยอะไรประมาณนี้ครับราคาก็จะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทหรืออาจจะไม่ถึงหมื่นครับ อันดับที่เก้านะครับเป็นพระกิ่งนเรศวรวังจันทร์นะครับปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับพระแบบนี้ก็สามารถพบเจอได้ตามบ้านทั่วไปเช่นกันนะครับราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่น บาทถึง สามหมื่น บาทนะครับแล้วแต่ความสวยครับ อันดับที่สิบนะครับเป็นเหรียญจปลหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับเหรียญจปลนี้แยกกันเป็นหลายบล็อกหลายพิมพ์นะครับบล็อกที่นิยมก็จะมีราคา หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับแต่ถ้าไม่ใช่บล็อกที่นิยมเนี่ยอาจจะอยู่ในเกณฑ์หลักพันเลยครับ อันดับที่สิบเอ็ดนะครับเป็นมีดหมอหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วจังหวัดนครสวรรค์นะครับเล่มที่สวยๆไม่ผ่านการใช้นะครับราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทถึง สองหมื่น บาทครับแต่ถ้าเป็นมีดที่ผ่านการใช้มาบ้างหรือเป็นมีดที่ไม่สมบูรณ์นะครับราคาก็อาจจะลดหย่อนตามลงไปบ้างครับ อันดับที่สิบสองนะครับเป็นพระกิ่งพุทธวิชิตมารนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับในกรณีที่พระสวยๆนะครับ อันดับที่สิบสามนะครับเป็นพระบูชาแม่นางกวักหลวงพ่อเต๋วัดสามงามนะครับซึ่งพระบูชาแม่นางกวักนี้นะครับหลายท่านก็อาจจะมีนะครับแต่ไม่รู้ว่าแบบนี้มีราคานะครับราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่น บาทถึง สี่หมื่น บาทนะครับแล้วแต่ความสวยนะครับถ้าไม่แตกไม่หักไม่บิ่นไม่ผ่านการใช้มาเลยก็ได้ราคาครับหากท่านใดมีพระเครื่องพระบูชาที่ต้องการจะปล่อยให้เช่าส่งรูปมาทาง ไอ ดี ไลน์ ที่ลงไว้ในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเราบริการรับเช่าพระถึงบ้านคลิปนี้หากเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านรบกวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ